อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ น้องมัดหมี่ก็มาทำภารกิจอีกแล้ว ท่องสูตรคูณเหมือนเดิม ถอยหลัง จากแม่สองเป็นแม่ห้า เดี๋ยวเรามาท่องเริ่มท่องเอ่อตอนเออเราจะท่องธรรมดากับแบบย้อนกลับ เราไปท่องธรรมดากันเลยอ่ะ ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้าห้ายี่สิบห้าห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสามสิบห้าห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่สิบห้าห้าสิบเป็นห้าสิบห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้าห้าสิบสองเป็นหกสิบต่อไปย้อนกลับ ห้าห้าสิบสองเป็นหกสิบ ห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้าห้าสิบเป็นห้าสิบห้าเก้าเป็นสี่สิบห้า ห้าแปดเป็นสี่สิบห้าเจ็ดเป็นสามสิบห้าห้าหกเป็นสามสิบ ห้าหกเป็นสามสิบห้าห้ายี่สิบห้าห้า ห้าห้ายี่สิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้าสามสิบห้าห้าสองสิบห้าหนึ่งห้า โอเค คลิปนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปเจอกันคลิปต่อไปก็เป็นสูตรคูณย้อนกลับเหมือนเดิมไม่รู้จะเป็นแม่อะไรต้องไปดูกัน แต่นี้ก็น้องมีขอ bye bye แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ bye bye อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดติดตามเนาะ ที่สำคัญคืออย่ากดอย่า <coughs> กดติดตามนะวัดมีด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ บ๊ายบาย